สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดตลาดกล้วยไม้ไวนิดนึงนะครับนะ วันนี้มีของมา สองสาม อย่างนะครับ ต้องขอโทษขออภัยลูกค้าที่เอ่อรอบนี้ส่งของช้านะครับ พอดีติดปัญหานิดหน่อยคุณผู้ชมติดปัญหานิดหน่อยเอ่อรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ เอารถไปซ่อมแล้วก็แบบว่าไม่มีรถใช้ไปส่งของก็เลยช้าไปวันสองวัน แล้วก็มีทริปนะครับทริป ดูแลนักท่องเที่ยวอีกประมาณ สี่ วันมันก็เลยติดช้าเป็นช่วงหนึ่ง วันนี้มีอะไร สวยๆบ้างลองแวะเข้ามาชมกันก่อนนะครับนะ วันนี้ได้มา สามสี่ อย่างนะครับ สามสี่ อย่าง หลายคนถามว่าผมไปป่านี่คือไปหากล้วยไม้จริงๆไม่ได้หานะครับคุณผู้ชมไปดูแลนักท่องเที่ยวนะครับนะ แล้วก็ กล้วยไม้นี่คือสั่งมาอีกทีหนึ่งนะครับนะไม่ได้ไปเก็บเอง รายการแรกคุณผู้ชมอันนี้เป็นเอื้องเข็มแดงนะครับ เอื้องเข็มแดง เอื้องเข็มแดงช่วงนี้ก็จะเหี่ยวเหี่ยวเฉาเฉาหน่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอากาศในป่าโอ้โหค่อนข้างร้อนใบไม้ร่วงทั้งป่านะครับ ตากแดดแบบ สู้ชีวิตมากกล้วยไม้นะครับ สังเกตว่ากล้วยไม้ช่วงนี้จะออกดอกบ่อย แล้วก็จะออกดอกทุกชนิดนะครับนะ อันนี้เป็นเข็มแดง เข็มแดงไม้ป่าก็จะ เป็นไม้มัดนะครับเนาะมันราคามันก็จะจะถูกนิดนึงนะครับไม้ละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม เอาไปปลูก เอาไปดูแลต่อ ส่วนกุหลาบแม่เมยแม่แม่กุหลาบแม่เมยกุหลาบน่านก็ เป็นไม้มัดเหมือนกันก็จะค่อนข้างเฉานิดนึง สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็รดน้ำบ่อยๆ เพราะว่าเขาถูกตัดรากมานะครับนะ ช่วงนี้ อากาศร้อนด้วยนะครับ กุหลาบแม่เมยได้มาแค่ ห้า มัดคุณผู้ชม ราคามัดละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับนะ เอื้องคำกิ่วกำลังบานครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นเอื้องคำกิ่วตาดำที่แบบว่าผมปลูกสะสมไว้ อันนี้ก็สวยดีนะครับนะตาเขาจะแบบ เหมือนมีอะไรมองเราอยู่นะครับนะ เอื้องคำกิ่วตาดำสายหลวงลูกผสมอันนี้ก็ดอกใหญ่มากคุณผู้ชมลิ้นเข้มมากนะครับนะกลิ่นหอมมากเลย ช่วงนี้กล้วยไม้กำลังออกดอกนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ซื้ออดอกกล้วยไม้ไปแล้วดอกไม้บานก็ส่งมาให้พ่อค้าดูบ้างครับบ้างนะครับ จะได้ชื่นใจ รายการถัดไปวันนั้นมีมามัดเดียวคือแบบว่าโอ้โหลูกค้าอยากได้มากเป็นที่ต้องการมาก อันนี้เป็นช้างน้าวนะครับ เป็นช้างน้าวสีครีมนะครับคุณผู้ชม วันนี้ได้มาแค่ประมาณ ห้า มัดคุณผู้ชม ต้นค่อนข้างยาวนะครับ มัดค่อนข้างใหญ่นะครับคุณผู้ชมอันนี้นะ ก็ใกล้ออกดอกแล้วแหละ ช้างน้าวเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายจริงๆ อยู่แดดได้นะครับเนาะอยู่กลางแจ้งก็ได้นะครับนะดอกเขาก็จะออกตรงปลายนะครับ ยิ่งแห้งๆร้อนๆยิ่งออกดอกดกนะครับนะช้างน้าว ในป่าที่ผมไปรับนักท่องเที่ยวคือแบบว่าโอ้โห ดอกบานเต็มเลย ยิ่งแห้งๆนะครับ ป่าแล้ง อ่า ช้างนาวก็ยิ่งบานเยอะนะครับนะ วันนี้มีมาเป็นมัดมีอยู่มาห้ามัด ยังไงก็เลยรีบติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก เท่านั้นนะครับคุณผู้ชม สาโอโน่ก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้เป็นสีชมพูดอกจะบานแล้วแหละคุณผู้ชม ดอกแบบเป็นเม็ดใหญ่ๆแล้วนะครับนะ อันนี้เป็นอะไรนะ เหลืองจันทร์ผสมกับตอติเลนะครับ เหลืองจันทร์ผสมกับตอติเล ก็สวยคนละแบบกับไอ้คำกิ่วนะครับเนาะ แต่ดอกก็คล้ายๆกันนะครับนะ มารายการถัดไปอันนี้เป็นเอื้องคำกิ่วแม่ฮ่องสอนครับคุณผู้ชม เป็นไม้กอลำอวบอ้วนแล้วก็แบบว่ากำลังจะมีดอกนะครับ เอื้องคำกิ่วก็สามารถเอาไปลุ้นตาดำได้นะครับคุณผู้ชม ปกติคำกิ่วมันจะเป็นสีแบบ ครีมครีม นะครับนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบเอื้องคำกิ่วแม่ฮ่องสอนให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นสีออกครีมครีมตาข้างในจะเป็นแบบว่าสีเหลืองๆหน่อยนะครับนะ อันนี้เป็นตัวอย่างการปลูกของผมนะครับนะ ปลูกไว้ในโรงเรือน อันนี้สะสมไว้เป็นไม้กอนะครับนะ นี่ไม้กอใหญ่ๆแบบนี้ก็มีออกดอกก็จะออกทีหลายลำนะครับคุณผู้ชม แต่ก็ ลุ้นลุ้นเหมือนกันนะครับว่าจะมีตาดำกอไหนติดมาบ้าง ถ้าเขาไม่ออกดอกติดมาแบบนี้ก็สามารถที่จะแยกยากครับคุณผู้ชมแยกยาก แยกยากจริงๆ นี่นะครับ ถ้ามันถ้ามันเป็นตาดำก็จะเป็นแบบนี้ ของผมมีทั้งธรรมดาแล้วก็ตาดำนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเอากระถางให้ดูนะครับว่าผมปลูกใส่อะไรบ้าง ก็เป็นกระถางไม้สักเบอร์แปดนิ้วเนี่ยแหละครับ ธรรมดา แล้วก็รองก้นด้วยกาบมะพร้าวหนึ่งกาบนะครับ แล้วก็เอากอกล้วยไม้วางข้างบน แล้วก็ใช้ลวดมัด แค่นี้นะครับนะ ครากเขาก็จะเกาะไต่ไปทั่วกระถาง ไม่แนะนำให้ใส่กาบมะพร้าวเยอะนะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็รดน้ำบ่อยๆ นี่กอนี้ก็งามนะครับ เอื้องคำกิ่วลำอ้วนมาก เป่งมาก คือท้องแบบแก่ๆเลยนะครับนะ ยังไงก็ติดต่อเข้ามา เอื้องคำกิ่วแม่ฮ่องสอนนะครับ อันนี้มาจากแม่ฮ่องสอนบ้านเราเองนะครับนะ ก็ไม่ค่อยมีนะครับนะ เดี๋ยวรอบหน้าจะสั่งตอตีเลมานะครับ ตอตีเล ไม้สกุลนี้เป็นไม้แบบสกุลหวายคุณผู้ชม ก็แบบว่าต้นมันก็จะคล้ายๆกันเนาะ ทั้งคำกิ่วเวียดนาม ทั้งคำกิ่วแม่ฮ่องสอน ทั้งตอตีเล เหลืองจันทร์เนี่ย ตระกูลเดียวกันหมด เอ้ย ลำต้นคล้ายกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าดอกคนละแบบ ดอกคนละอย่างนะครับนะ ส่วนอันนี้เป็นนอบิเล่นะครับ นอบิเล่หรือคำกิ่วเวียดนามก็ยังยังเหลืออยู่นะครับนะ ส่งข้อความไปถามให้ลูกค้าก็ยังไม่มีใครสนใจนะครับนะ ก็ยังยังว่างอยู่คนละตัวกับคำกิ่วแม่ฮ่องสอนนะครับนะ การปลูกเลี้ยงก็ปลูกเลี้ยงเหมือนกันเลยนะครับคุณผู้ชม นี่มีทั้งแบบว่ากอเล็กกอใหญ่ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อออกมาใหม่ แล้วก็พร้อมกับรากนะครับนะ เรารีบเอาไปปลูกตอนนี้นะครับนะ ปลูกตั้งขึ้นนะครับคุณผู้ชม คำกิ่วเวียดนามนี้เราต้องปลูกตั้งขึ้น ต้นมันถึงจะจะจะสวย เป็นไม้สองปีนะครับ กอที่มันมีใบ ลำที่มันมีใบ มันยังจะไม่ออกดอกปีนี้นะครับ มันจะออกดอกปีหน้านะครับนะ นี่มีหลายกออยู่นะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ต้องขอโทษที่รอบนี้ส่งของช้า ยังไงก็ใจร่มๆเย็นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะจัดการให้หมดทุกทุกท่านนะครับ สองสาม วันนี้ก็รอรับของได้เลยนะครับนะ ฟ้ามุ้ยน้อยกอนี้งามมาก อันนี้คือสะสมมาแบบนานมากแล้วนะคุณผู้ชม ป้ายนี้ติดตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด น่าจะหลายปีแล้วนะครับนะ รากฟูนะครับนะ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน มีความสุขทุกท่านสนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามานะครับ สวัสดีครับ